นี่คือตำนานนะครับ ไปพายเรือมาจากประเทศ โอ้ย บ่ทันได้แก้เชือกอยู่นั่น แก้เชือกแล้วมันสิเกี่ยวอันนั้น เกี่ยวก๊อกน้ำหัก เฮ้ย เกี่ยวหัวเรือนั่น <laughs> แต่แก้หัวเรือ ขวมพอดี มา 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 หัวเรือนี่ นี่ มานี่ พ่อชิตานะครับ บอกว่า ใส่เป็นจังไดมันคือขวมดีแท้พ่อชิตาวะ ขอลองบ้างนะครับ เออ พายจังไดให้ขวม ไปแล้ว <laughs> หมุนอยู่กับหม่อง <laughs> หมุนลงกวงลงกวงอยู่
เอาโทรศัพท์ออกแล้วบ่ เจ้าโทรศัพท์ออกแล้วบ่ในกระเป๋า แม่หน่อยจับของหัน
นี่ล่ะ หม่องนี่ล่ะ จับดีๆ เด้อ หม่องไฟนี่
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ <laughs> เขาเอาหัวเรือไป เขาบ่ได้เอาข้างๆ ไป
เจ้าสิพายอีหยังทั้งหัวกัน
นี่ การพายเรือที่แท้จริงต้องพายฝั่งเดียว นี่เห็นบ่ เขาพายฝั่งเดียวได้เรือนั่น เนี่ย พ่อชิตาพายเรือถูกต้องนี่นี่
จะเอาไม้ยางมันไปในขี้ดินบ่ โอ้ย
ไปแล้วครับ
หมุนกลับมา
มือ โดกระโดดลงเรือเลย
มาโดก็จะไปเรียน
ปัญญาโดกระโดดลงเรือ
ดอกบัวแปดดอก ดอกไม้ 13 คู่ เทียนเล่มน้อย 13 คู่ เว้าอยู่ซุมื้ออยู่ก็ยังบ่จื่ออยู่
ไปจนสุดคลองแล้วครับ พ่อชิตะกำลังจะเลี้ยวทางกลับมา กำลังจะอวยหัวเรือกลับมาครับ จะรอดหรือจะร่วง รอติดตามครับ จะรอดหรือจะร่วง ตอนนี้กำลังหมุนลงควงลงควงอยู่ครับ
อะไรคือลุงควงลุงควง แล้วพี่อยากจะถามว่าอะไรคือลุงควงลุงควง
หมุนลงควงลงควงลงควงอยู่ครับตอนนี้ นี่พุ่นน่ะ
มันเป็นละเขียด ที่ละบ่ขวมเนี่ย พอเรางัดขี้ดิน
เรือมันสั่นไปหน่อยนึง มันก็เลยบ่ได้ศูนย์มัน
มันบ่ถ่วง มันหนักดาก คือสอนหวก
ก้านน้อยมันน่ะใบน้อยมันน่ะดีออกมันอยู่
พอชิตาไปกลับรอดนะครับ เหลือจังหวะสุดท้ายครับ คือขึ้นจากเรือ
ขึ้นได้บ่
ลงจากเรือ
ขึ้นได้บ่
<laughs> การขึ้นฝั่งนี่เป็นอีหยังที่
อุปสรรคมาก
โอกาสร่วงประมาณ 90% นะครับ วาดเบิ้งพายเข้าฝั่งแบบเนียนๆเลย วาด เป็นได
โดไปรับ
โดรับพอชิตาเนี่ย
รับกระโดดลงเรือเลยโดกระโดดลงเรือ
คืน
โดกระโดดลงเรือ
มาซอยข่อยอะ
โดลงเรือลงเรือ
มัดหัวมันไว้ว่ามันสิหนี
ได้ช็อตเด็ด
นั่นเดี๋ยวจะเสือกมัดไว้
บ่มัดบ่ได้มันบ่ต้องขึ้นจากเรือก่อนค่อยมัดได้
บ้า
เออ เอาใช่ก็พูดเนี่ย
เอา
โอ้ย พลาดนี่คือขวมอย่างเดียวเลยนี่
มัด
เออมัดไว้แล้วนี่เอาขึ้นแล้ว มัดไว้แล้วนี่
โอ้ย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 ได้ก็ได้ตอนนี้ละ
เออ
เอ อเสื้อบ่ แต่แม่เราเสือกมัดวงหนึ่งขวมเด้ ผมดึงไว้จนบาด
บ่แม่
<laughs> มันก็เลยบ่โค้ง
มันต้องฮู้แม้ว่าผู้ใด
เอ๊
เขามีโจทย์หลายเนาะ
ขึ้นได้เพิ่นว่าหูแม่พุ่นนะ
เอาไปไปบ้าน
เต้ย อันเต้ย
เขามีโจทย์หลายเนาะ
เต้ยว่านี่ละเวลาเล่นเรือเลยว่ะ
จะใส่ผ้ากระสันกะพาย
เต้ยว่า
ปล่อยไปเนี่ย
ไปล่องฮอด
ขยาว
ไปล่องเรือฮอดเมืองกาญมาแล้วภาษายังส่ำนี้เต้ยว่า
ล่องเรือมาโอ้ได้หอบอยู่
<laughs>
ไปแม่เจ้าแม่ไป
ได้หายใจติดขัดอยู่
เอาแม่
ฮะ
ลงมา
โอ้ลงบ่ได้เฮาบ่มีสูตรเปลี่ยน
เราลองมาดูเอาไหม
<laughs> เอาทรงแฮงบ่มีสูตรเปลี่ยน <laughs>
เต้ยเต้ยลองเต้ย
เดี๋ยว
ลง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เจ้าบ่ทันได้พายเทียนี่
ยังเออ
โอ้ยสามรอบสี่รอบไปแฮงแล้ว ซ้อมมือสามรอบสี่รอบแล้ว
อ๋อนี่ละตอนหน้าเลย
เต้ย เต้ยก่อน
เอาจริงนะ
ไป
ผมมีเสือเปลี่ยน
วิเสือซื้อสิอยาก
เดี๋ยวเอามาให้ใส่ไป
เอาจริงดู
ลง ลง
โดดลงเลยเด้อเต้ โดดลงเลย
เดี๋ยวตัวนี้เอาออกก่อนมันเสียดายมัน
ตีลังกาลงเลยเด้อ
ใส่เสื้อ
เวลาลงนั่นโดดตีลังกาลงเลย
นี่สิมาติดหัวหนอกหัวโน
มีความสามารถเราจะเป็น
25 สตางค์25 สตางค์น่ะบอก หาเหรียญบอก
ไม่
บาท50
เหรอ
50 ตังค์เหรียญ50 ตังค์6 เหรียญ
ของอีแม่
ถึง
จักบาท
บาท 50
เหรียญ 50 ตังค์ โอ้ย บ่แม่น นี่ แก้เรือเองเลยเป็นได
โอ้ย บ่ เอามา จะเอาใส่จานไว้
เอา เอา แค่ลงก็ขวมแล้วเต้ย โอ้ย โด อยากลงก็ลงโด อย่าสิมาอันนี้
เดี๋ยวนะ
เอา เอา เอา
เป็นจังได๋เนาะเต้ยเอ้ย ไปตลอดรอดฝั่งเด้อ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
เขายื่น เขายื่นตั๋ว พายเรือเขายื่นเอาตั๋ว
ไปจังได๋วะ
ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
มันคือว่าไป มันคือว่าไป
เออ ก็ไปตั๋วนะ มันก็ไปอยู่ตั๋วนั้น
เดี๋ยวนะ
เออ เอาหากันแท้ไปจังซั่นล่ะ มันจังบ่ขวม เออ ไปจังซั่นล่ะ ไป
คือเอียงวะ
เอา <laughs> จะรอดหรือจะร่วงครับ โอ้ย โดก็แล่นตั๋วหน้าตั๋วหลัง
มันหมุนอย่างเดียวเลยไหม
ก็นั่นละ เอาให้มันหมุนนั่นละ
เรียกกูไปใส่มาใส่
อันนี้ก็หาของ
โอ้ เต้ยสิรอดอยู่บ่ เต้ย เจ็ดคือแฮงเต้ย บ่ไปพ่อแม่ บ่ลวง
โอ้โห ว่า 13 คู่เขานับจังได๋ เขานับแบบใด เอ้า เฮ็ดงมๆ อยู่หั่น แล้วเบิ่งเวลามันบ่ได้ เทียนเล่มละบาท เล่มอันนั้น
ทุกคนบ่ได้ลุ้นตอนนี้ดอก ข้อยว่า
เพราะว่าลุ้นตอนขึ้น
ทุกคนบ่ได้ลุ้นตอนนี้
ลุ้นตอนขึ้นอย่างเดียว
สามคู่
นะ หม่องนี้ละ หม่องไฟนี่ละ อ้อ สุดยอดเลยว่ะ
รอด รอด
สุดยอดเลย แต่ละคนนี่เก่งขนาด
เหลือเจ้าแล้วบัดนี้
แน่นอน แน่นอน บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา
เหลือเจ้าแล้วบัดนี้
เอา <laughs> อิหยังล่ะ
เอายังมันมัดดิ ไปเนี่ย
โอ้ย
ไป
เบิ่ง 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 มันจบคลิปแล้ว โหลดคลิปก่อน
บ่ได้
ขอบคุณกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ